4 จุด อาถรรพ์ภายในบ้าน ที่โบราณเตือนไว้ ห้ามนอนเด็ดขาด มิเช่นนั้น จะเจ็บป่วยโดยไม่รู้สาเหตุ หรือถูกผีอำ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ เรื่องราวต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ ความเชื่อเรื่องอาถรรพ์ที่คนโบราณถือกันมานาน และมักจะบอกกับลูกหลานให้ปฏิบัติตามกันมา ก็มีอยู่หลายความเชื่อด้วยกัน โดยหนึ่งในนั้น คือจุดอาถรรพ์ที่อยู่ภายในบ้านที่ห้ามนอนเด็ดขาด เพราะอาจจะนำมาซึ่งสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ โดย 4 จุดอาถรรพ์ที่จะกล่าวถึง ก็มีดังต่อไปนี้ 1. ห้ามนอนใต้ขื่อบ้าน อาถรรพ์ลึกลับของขื่อบ้าน ตามความเชื่อของคนโบราณที่ว่ากันว่า ห้ามนอนใต้ขื่อ ใต้คาน เพราะบริเวณนี้จะเป็นที่อยู่อาศัยของผีบ้าน ผีเรือน เพราะในสมัยก่อน มักจะนำต้นไม้ใหญ่มาใช้ในการสร้างบ้าน โดยในต้นไม้นั้นก็เชื่อว่ามีวิญญาณสิงอยู่ หากใครที่นอนใต้ขื่อก็อาจจะถูกผีอำ บางคนฝันร้ายบ่อยๆ หรือมีอาการเจ็บป่วย ไม่สบาย รู้สึกเจ็บหนักๆ เหมือนมีอะไรมากดทับ แต่ในบางความเชื่อก็เป็นกุศโลบายของคนโบราณ ที่ไม่อยากให้นอนตรงกับขื่อบ้าน เพราะเกรงว่าขื่อบ้านจะหล่นลงมาทับนั่นเองค่ะ 2. ห้ามนอนตรงกับเสาบ้าน ความเชื่อที่ห้ามนอนตรงกับเสาบ้าน ก็เช่นเดียวกันกับขื่อบ้าน เพราะอาจจะทำให้ฝันไม่ดี ฝันร้าย เจอผีอำ หรือเจ็บป่วย แต่ในบางความเชื่อ ก็ว่าเป็นกุศโลบายของคนโบราณ ที่ไม่อยากให้นอนตรงกับเสาบ้าน เพราะเกรงว่าเสาบ้านจะหล่นลงมาทับ 3. ห้ามนอนตรงกับประตู ความเชื่อที่ห้ามนอนโดยหันเท้าตรงกับประตูทางเข้า ก็เพราะเชื่อว่าจะมีดวงวิญญาณเดินผ่านเข้าออกประตู เรียกง่ายๆว่าเป็นทางผ่านของผี อาจจะทำให้ผู้นอนฝันร้าย ถูกผีอำ หรือไม่สบายได้ 4. ห้ามนอนหันศีรษะไปทางทิศตะวันตก ข้อนี้นิยมปฏิบัติกันมาก เพราะมีความเชื่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว ว่าทิศตะวันตกคือทิศของคนตาย จะสังเกตได้ว่าศพที่อยู่ในเมรุ จะหันศีรษะไปทางทิศตะวันตก โบราณจึงถือว่าห้ามนอนไปทางทิศนั้น เช่นเดียวกับศพ เพราะจะทำให้เจ็บป่วย ถูกผีอำ หรือโดนอาถรรพ์ต่างๆได้ จึงนิยมนอนหันศีรษะไปทางทิศตะวันออก หรือทิศเหนือ ส่วนทิศใต้ก็มีความเชื่อว่าเป็นทิศที่ไม่ดีนักสำหรับการนอน หากแต่ใครที่นอนไม่สบาย หลับไม่สนิท มีอาการคล้ายผีอำอยู่บ่อยๆ ก็ลองสำรวจที่ทางที่ตนเองนอนอยู่ แล้วลองปรับเปลี่ยนทิศ หรือหลีกเลี่ยงการนอนใต้ขื่อ นอนตรงเสา ตรงประตู และนอนโดยหันศีรษะไปทางทิศตะวันออกดูบ้าง ก็ไม่น่าจะเสียหายอะไร แต่ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ ก็ล้วนเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่ถือกันในสมัยโบราณเท่านั้น จะเชื่อหรือไม่ ก็อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละคนนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังมีอีก 6 ตำแหน่งที่ไม่ควรจะมีในห้องนอน คุณผู้ฟังคะ เนื่องจากห้องนอนถูกจัดได้ว่าเป็นห้องที่สำคัญมากในศาสตร์ฮวงจุ้ย และแน่นอนว่าถ้าหากห้องนอนถูกจัดวางในตำแหน่งที่ไม่ดี นั่นหมายความว่าบ้านของเรานั้นก็มีฮวงจุ้ยที่ไม่ดี มีพลังด้านลบ และไม่มั่นคงด้วยเช่นกัน อีกทั้งห้องนอนที่มีฮวงจุ้ยไม่ดีนั้น ยังส่งผลให้ตัวเราอ่อนแอลง และยังส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์กับคนรอบข้างอีกด้วย ดังนั้นเราจะมาดูกันค่ะว่า 6 ตำแหน่งที่ไม่ควรจัดวางตำแหน่งของเตียงนอนในบ้านนั้นจะมีอะไรบ้าง ซึ่งตำแหน่งแรกก็คือ เตียงนอนใต้หน้าต่าง คุณผู้ฟังคะ ในช่วงเวลากลางคืน ร่างกายของเราต้องการการพักผ่อนและการปกป้องจากสิ่งรบกวนภายนอก เพื่อที่ร่างกายจะได้ฟื้นฟูพลังของตัวเอง ดังนั้น ตำแหน่งที่หัวเตียงหันไป ควรจะเป็นกำแพง หรือฝาผนังล้วน ไม่ควรมีหน้าต่าง ถ้าหากหัวเตียง หันไปทางหน้าต่างแล้ว จะทำให้พลังของเราค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ 2. เตียงนอนใต้เพดานลาด ถ้าหากห้องนอนของเรานั้น มีลักษณะเป็นเพดานลาด ยามที่เราพักผ่อนนั้น พลังในร่างกายเราจะถูกบีบกด ทำให้รู้สึกอึดอัด และยิ่งช่วงกลางคืน เป็นช่วงที่ร่างกายเรากำลังฟื้นฟู พลังในร่างกายตัวเอง การนอนในเพดานลาดนี้ จะส่งผลให้ร่างกายฟื้นฟูไม่สะดวก สุขภาพอ่อนแอลง และส่งผลให้อารมณ์ไม่มั่นคง อีกทั้งยังไร้ซึ่งเรี่ยวแรง 3. เตียงนอนตรงกับประตูห้องนอน เตียงนอนที่อยู่ตรงกับประตูห้องนอนนั้น ถูกจัดได้ว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ไม่ดี เพราะว่าประตูนั้นจะมีการไหลเวียนของพลังงานอย่างรุนแรง ซึ่งพลังงานนี้มีความไม่มั่นคง และมีปริมาณเกินกว่าที่เตียงนอนควรจะรับ ดังนั้นเวลามีการเปิดประตูในแต่ละครั้ง จะทำให้พลังงานไหลพุ่งตรงมาที่เตียงโดยตรง ส่วนฮวงจุ้ยที่เหมาะและดีสำหรับห้องนอนนั้น ต้องมีความผ่อนคลายและเงียบสงบรอบๆเตียงนอน 4. เตียงนอนใต้คาน ตำแหน่งของเตียงนอนนั้น ไม่ควรจัดวางให้อยู่ใต้คานบ้าน เพราะคานเป็นสิ่งที่รับน้ำหนักจากตัวบ้าน การนอนใต้คานนั้นจะทำให้ร่างกายอึดอัด และพักผ่อนได้ไม่เต็มที่ อีกทั้งไม่ควรเอาโมบายมาห้อยเหนือเตียงนอน เพราะถือว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ไม่ดี ส่งผลรบกวนเวลาที่เรานอนหลับพักผ่อนเช่นกัน 5. เตียงนอนอยู่ชิดประตูห้องนอน ในทางฮวงจุ้ยได้กล่าวว่า เตียงที่อยู่ชิดติดกับประตู จะมีลักษณะเหมือนกับโลงศพ ซึ่งนอกจากลักษณะภายนอกที่ดูไม่ดีแล้ว พลังในทางฮวงจุ้ยก็ไม่ดีด้วยเช่นกัน ซึ่งจะส่งผลให้ร่างกายอ่อนแอลง เพราะสูญเสียพลังงานยามฟื้นฟู พูดง่ายๆก็คือ ประตูนั้นเป็นเหมือนตัวกลางที่เชื่อมระหว่างสองพื้นที่ ซึ่งหมายความว่าทุกครั้งที่เปิดประตูจะมีพลังงานไหลเข้ามาและไหลออกไป จึงทำให้พลังงานของเรามีโอกาสไหลออกจากห้องทุกครั้งที่มีการเปิดปิดประตูด้วย 6. กระจกบานใหญ่หน้าเตียงนอน การมีกระจกบานใหญ่ตั้งอยู่บริเวณหน้าเตียงนอน จะส่งผลให้พลังงานของเราถูกบั่นทอนโดยตรงในยามที่เราพักผ่อนในตอนกลางคืน ขณะที่ร่างกายกำลังฟื้นฟูตัวเอง กระจกซึ่งเปรียบเสมือนกับธาตุน้ำ และการมีธาตุน้ำในห้องนอน ก็จะส่งผลให้เกิดพลังงานแห่งความโศกเศร้าขึ้น เป็นพลังงานด้านลบ และทำให้ร่างกายพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเองค่ะ ขอขอบพระคุณที่มา เนื้อหาสาระดีๆ ที่ได้นำมาเผยแผ่ ขอบพระคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังค่ะ หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟัง ไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ทางเราขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน พบเจอกันได้ใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ